เป็ดไม่ได้เป็นแค่สัตว์น่ารัก แต่มันยังมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด รอยสักเป็ดเป็นสัญลักษณ์ของความอิสระ ความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัว เพราะมันสามารถใช้ชีวิตได้ทั้งบนบก ในน้ำ และบนอากาศ หนึ่ง ความยืดหยุ่นและการปรับตัว เป็ดสามารถอยู่ได้ทั้งบนบก ในน้ำ และบินบนท้องฟ้า จึงเป็นสัญลักษณ์ของคนที่สามารถปรับตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ สอง ความโชคดีและความอุดมสมบูรณ์ ในบางวัฒนธรรม เป็ดถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง สาม ความรักและความซื่อสัตย์ เป็ดมักมีคู่เพียงตัวเดียวไปตลอดชีวิต จึงเป็นตัวแทนของความรักแท้และความซื่อสัตย์ สี่ ความสนุกสนานและชีวิตที่เรียบง่าย เป็ดมักมีภาพลักษณ์ที่ดูเป็นมิตรและขี้เล่น จึงสื่อถึงการใช้ชีวิตแบบสนุกสนานและมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ห้า ความสงบและความมั่นคงทางอารมณ์ เป็ดที่ลอยอยู่บนน้ำดูสงบนิ่ง แต่ขาใต้ผิวน้ำนั้นทำงานหนัก เปรียบได้กับคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เป็ดเป็นเหมือนสัตว์ที่ดูจะเรียบง่าย แต่กลับแฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความสงบสุข ความยืดหยุ่น หรือความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆ รอยสักเป็ดจึงเป็นการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งในความเรียบง่าย หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ